สวัสดีครับโจชี้เป้านะครับจากนิสสัน เอส เค ชัวร์สำนักงานใหญ่นะครับวันนี้โจจะพาเพื่อนๆมาชมนิสสัน Navara นะครับแต่คันนี้เป็นรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับสีขาวมุกคันนี้นะครับ แนะนำนะครับโปรโมชั่น สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ ต้องการ อ, ออกรถที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแต่งสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เงินดาวน์ น้อยๆนะครับโจชี้เป้าคันนี้เลยนะครับออกรถนะครับเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ รายละเอียดต่างๆนะครับลูกค้าหลายท่านอาจจะ ดูรายละเอียดมาบ้างแล้วครับว่าในตัวรถมีออปชั่นอะไรบ้างที่ให้มามาตรฐานจากโรงงานนะครับ สำหรับคลิปนี้โจก็จะชี้เป้าไปในการออกรถนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ พร้อมออกรถเลยไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าลูกค้าที่ผ่านเกณฑ์ตามเงื่อนไขนะครับ มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ของไฟแนนซ์นะครับพร้อมรับรถได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถพิเศษนะครับ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อทักมาหาโจนะครับ โจฝากเบอร์ไว้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ เก้า แปด นะครับหรือเพื่อนๆท่านไหนจะกดติดตาม โจทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับที่โจนิสสันป้ายแดงนะครับ อลองติดต่อเข้ามานะครับปรึกษาเคส ก่อนได้นะครับเรื่องการจัดไฟแนนซ์ต่างๆว่าเราอาชีพนี้นะครับ เหมาะสำหรับจะยื่นไฟแนนซ์ของ แบงค์ไหนธนาคารอะไรนะครับหรือว่ารายละเอียดแบบไหนที่เราจะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับไปชมตัวรถรอบๆกันนะครับ